ทะลุเรา
แรงเดี๋ยวต้องเบรกด้วยนะครับผม โอ้พระเจ้าช่วยแมแมสเยอะจังเลยกัน เออโอเคนะ สวัสดีครับ ผมข่านจาก Autoinfo Online ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่สนามช้าง International Circuit นะครับผมเพื่อมาร่วมกิจกรรม Mercedes-Benz Driving Event นะครับกิจกรรมมันๆประจำปีของค่ายดาว สามแฉกนะครับจะเห็นแล้วว่าเนี่ยเขามีรถหลายรุ่นทีเดียวให้เราลองขับนะครับบางคันเป็นรุ่นใหม่เพิ่งเปิดตัวเขาก็ให้เรามาประเดิมขับในงานนี้นะครับผมก่อนหน้าที่เป็นขับแบบ full track นี่นะเราได้มีการวอร์มมือกันมองแล้วนะครับจากวันก่อนหน้านี้เขาจะมีสี่ station ด้วยกันแล้วก็ใช้รถแตกต่างรุ่นกันไปนะครับผมสี่ station นี้จะมีอะไรบ้าง และเขาใช้รถคันไหนบ้าง และเร้าใจแค่ไหนไปชมกันเลยก่อนที่จะกลับมาที่ full track ของเราครับ ไปชมกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ station ของ Motor Khana หรือที่รู้จักกันว่า Gymkhana นะผมเขามีรถยนต์ที่มาร่วมใน station นี้มากมายครับแต่คันที่จับเวลานี่คือ CLE สามร้อย เพิ่งเปิดตัวไปไม่กี่วันก่อนเขาให้เรามาขับนะฮะอยากจะบอกว่า โอ้โห เมื่อกี้ขับมานะฮะ เห็นรหัส สามร้อย แบบนี้ ถ้าจำกันได้ว่าเขามีรหัส AMG นะ แต่อย่าได้ดูแคลนตัว สามร้อย นี่เดียวแรงเอาเรื่องนะฮะ แล้วขับ สี่ โฟร์แมติก ด้วยนะครับผมถือว่าเป็นการพิสูจน์ว่านอกจากสมรรถนะแล้ว ความหนึบแน่นแล้วก็ความสนุกของการขับขี่ต้อง Mercedes-Benz นี่แหละครับผมเนี่ยเขาพิสูจน์ได้จากตัวใหม่ของเขา CLE สามร้อย นะครับคล่องโตและแรงแบบนี้เร้าใจจริง ๆ ครับ
นะครับ สามสองหนึ่งไปครับ
มาลอง CLE กันดูนะฮะ ตัว สามร้อย แต่ว่าแรงแน่นอนในสนาม Gymkhana นะผม โอ้โห นี่ไหลเข้าไปนะ โอ้โหขับสี่นี่มัน โอ้โห ไปเร็วจริงๆนะ เอา slalom กันดูนะ slalom กันดู แทบจะลืมว่านี่มันไม่ใช่ตัว AMG นะฮะ
ทะลุเรา ไม่ทะลุครับ ไม่ทะลุแหม เอาแล้วสองคนแรกมีเวลาใกล้ๆกันเลย
ถือว่าแรงไม่เบานะ CLE นะเพิ่งเปิดตัวใหม่ๆนี่เองนะฮะ แต่ว่าเขาให้เรามาลองในสนาม Gymkhana แล้วโอ้โหเร้าใจไม่เบานะนี่แหละครับ การขับขี่แบบ AMG Driving Event ครับในสนาม Gymkhana ครับผม กับตัวคูเป้ใหม่ล่าสุดนะครับ โอเคนะฮะ เวลาไม่สำคัญแต่มันแน่นอนนะครับสำหรับ CLE สามร้อย ครับ แล้วนอกจาก CLE แล้วเขาก็มีข้างๆผมนี่คือ C-Class นะครับตัวถังซีดานนะเครื่องยนต์ดีเซลนี่ก็เป็น C-Class เหมือนกันนะผมก่อนหน้านี้เราก่อนที่ได้ขับจริงกับ CLE แล้วหลายคนเนี่ยก็ได้มาลองกับ C-Class แล้วก็ E-Class นะผมเหมือนกันเป็นการบ่งบอกว่าแม้เป็นตัวถังสปอร์ตคูเป้หรือจะเป็นซีดานก็ตาม ดี เอ็น เอ ความขับขี่ที่สนุกสนานและนุ่มนวลสบายด้วยผสมผสานกันอย่างสมดุลลงตัวนี่นะครับ Mercedes-Benz ค่ายดาวสามแฉกครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ station ของ Cornering Theory นะครับทุกคันใน station นี้เป็นรถยนต์รหัส อี คิว หมดเลยนะมันจะเป็นเพิ่งเปิดตัวกันไปเราก็ไป review มาแล้วนั่นคือ อี คิว เอส ห้าร้อย เอส ยู วี หรือว่า อี คิว อี คันนี้ก็ตามนะเขาก็ให้เรามาขับจะบอกว่านี่เป็นการขับครั้งแรกก็ว่าได้แล้วเลยว่าท้าทายพอสมควรนะฮะใครจะไปคิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยมาเอ่อ AMG Driving เอ่อ Event เนี่ย Cornering Theory เขาใช้ AMG นะครับผมแต่นี้เขาต้องการพิสูจน์ว่า รหัส อี คิว ไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเดียวนะมันต้องมีสมรรถนะและความหนึบแน่นกันด้วยนะ อี คิว เอส อย่างที่เห็นนะเราขับจะใช้ความเร็วสูงกันพอสมควรทีเดียวนะฮะการขับขี่จะเป็นยังไงฮะสำหรับสถานี Cornering Theory กับรหัส อี คิว ของเขาเราไปชมกันเลยครับ ลองขับตามอาจารย์กันดูฮะด้วย อี คิว เอส เอส ยู วี นะฮะโหมดสปอร์ตนะฮะช่วงล่างถุงลมนะฮะพอโหมดสปอร์ตนี่เขาก็จะมีความหนึบแน่นมากขึ้นนะครับผม เราสามารถนี่คือเบรกนะฮะลองเบรกดูโอ้โหเบรกได้นิ่งสนิทนะฮะเอาเข้าโค้งดู ขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ โฟร์แมติกนะฮะเป็นแม้ขับเป็นด้วยระบบไฟฟ้าก็ตามนะมอเตอร์สองตัวนะครับผม รอบนี้ก็วัดกันที่โค้งดูนะนี่ต้องเลทเปกเล็กน้อยนะฮะ เลี้ยงคันเร่งไปเลี้ยงคันเร่งไปเนี่ยไฟฟ้าเนี่ยคันเร่งมันจะเนียนๆนะแล้วก็ส่งรถออกไปเลยนะฮะโค้งนี้นะฮะ ส่วนทางตรงได้นะฮะน่าเสียดายเราตรงไม่ได้เราจบที่สถานีก่อนนะฮะมีอีกสองรอบนะครับผมจัดไปเต็มๆนะครับผม ใครจะไปคิดว่า เอส ยู วี คันโตๆแบบนี้นะฮะเน้นหรูนะฮะรหัส S นะฮะ อี คิว เอส ผมคิดว่ามันจะโยกย้วยอะไรหรือเปล่ารถไฟฟ้าด้วยแบตเบลเลอร์อยู่ข้างล่างนะฮะหนึบแน่นและแรงด้วยนะครับผมใครนี้จะคิดจะเล่นด้วยนี่ก็คิดดูให้ดีนะฮะ ส่วนใครที่ครอบครองเนี่ยก็เชื่อว่าคุณจะได้รถทั้งที่กว้างขวางหรูหราและก็แรงด้วยนะผมมาไปกันอีกรอบนะครับ อ่าเข้าโค้งเนี่ยผมไม่ได้เบรกเลยฮะแค่กอคันเร่งไปอ่าตามอาจารย์เข้าไปนะอาจารย์เขาอ่อยให้นะฮะ แล้วก็เบรกเบรกก็หนึบนะน้ำหนักเยอะก็จริงแต่ว่ารถมันเอาอยู่นะฮะ โอ้โหยางนี้ยังไม่ร้องเลยนะผม เนี่ยเราเหวี่ยงไปนะฮะนี่โชว์ความหนึบได้ดีนะฮะพอไปหลายๆเนี่ยเราก็สามารถเดินคันเร่งออกไปนะครับผม เสียงเครื่องยนต์ไม่ต้องนะฮะความเร็วและเป็นการบ่งบอกว่ารถไฟฟ้าสมัยใหม่มันต้องแรงแบบนี้แหละฮะดีมากครับโอเคนะ ฮะเรียบร้อยไปแล้วฮะนี่คือ Cornering Theory นะฮะการเข้าโค้งสมัยใหม่ทำไมต้องสมัยใหม่นะใครไปคิดว่าการเข้าโค้งจะต้องเป็นรถสปอร์ตเครื่องยนต์แรงๆเสมอไป รถไฟฟ้าเข้าโค้งได้เนียบมากอย่างที่ท่านเห็นไปแล้วจากการขับขี่ของเราไม่ว่าจะเป็นตัวถัง เอส ยู วี หรือตัวถังซีดานก็ตามนะฮะเรียกว่าเป็นความแรงและความหนึบแน่นและการขับสนุกสมัยใหม่พลังงานไฟฟ้าอาจจะไม่มีเสียงเครื่องยนต์แต่เขามีเสียงตอนที่เขาเร่งเครื่องด้วยนะครับโอ้โหว่าเร้าใจเหมือนยานอวกาศมีเสียงดังแบบบุ้มขึ้นมานะฮะโอ้โหเร้าใจไม่แพ้เสียงเครื่องยนต์เลยทีเดียวนี่แหละฮะความทันสมัยของค่าย Mercedes-Benz ตามรหัส อี คิว ครับผม ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ station drag นะครับเสียงเครื่องกระหึ่มแบบนี้นะเร้าใจจริงๆนะนี่ คันใหม่อยู่ข้างหลังของผมเนี่ย CLE ห้าสิบสาม นะครับรหัสล่าสุดของ Mercedes AMG เขาก็มาให้ลองสนามนี้เป็นครั้งแรกก็ว่าได้นะครับเรามาดูกันว่ารหัสคูเป้ทรงสวยแบบนี้นะครับเขาต้องรักษาสมรรถนะและความเร้าใจเอาไว้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับนอกจาก CLE แล้วถ้าเห็นนะก็จะมีนะฮะนี่เป็น จี หกสิบสาม นะ G Class ที่เขาเขาบอกว่าเป็น AMG ที่ขายดีสุดของ Mercedes AMG นะโอ้โหก็สมควรอยู่นะคลาสสิกและสวยแรงแบบนี้นะผมว่านี่เป็น ความแรงยุคใหม่นะฮะ EQE ห้าสิบสาม นะความแรงด้วยงานไฟฟ้าทรงสวยแบบนี้เรียกได้ว่าสถานี drag เนี่ย AMG ครบถ้วนดีจริงๆนะครับมาดูกันว่าเขาจะเร้าใจและมีความแตกต่างแค่ไหนภายใต้ดาวสามแฉกอันนี้จากรหัส Mercedes AMG มาลองกันเลยครับ ลอง race start กันดูนะฮะ
นะครับเข้าใจเนาะโอเค
เดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจาน
พร้อมนะครับ เข้าเกียร์เดินหน้า เข้าเกียร์เดินหน้านะครับ พร้อมดูไฟครับไฟแดงดับไฟ
ฟังเสียงนะฮะ นั่นแหละฮะ race start นะฮะ โอ้โหรถไฟฟ้ามันต้องแรงอย่างนี้ แรงเดี๋ยวต้องเบรกด้วยนะครับผม โอ้พระเจ้าช่วยแมแมสเยอะจังเลยกัน เออโอเคนะ เลยนะนะความแรงสมัยใหม่นะฮะ โอ้โห EQE ห้าสิบสาม นะ อยู่นี่นี่เองนะ นี่แหละฮะตัวแรงของเขานะ แล้ว race start เนี่ย
โอเค สีคลาสพร้อมครับดูไบครับไฟแดงครับ
เขาจะ เขาใช้วิธีแบบเอ่อคล้ายๆเอ่อ launch control ตัว AMG ก็คือเอ่อ เลื่อนไปข้างหน้านิด แล้วก็เหยียบเบรกให้สุด แล้วก็กดคันเร่งให้สุดด้วยนะครับผม พอออกตัวก็อ่าก็ถอนเบรกออกไปนะครับผม น่าจะได้ยินเสียงถ้าทันในคลิปนะครับ จะมีเสียงเหมือนยานอวกาศนะครับผม Thank you Thank you <laughs> อ่า very good โอ้โห ใครที่ว่ารถไฟฟ้ามันต้องขับเงียบๆวีวีวี คิดใหม่ได้นะฮะ ความเร้าใจไปอีกแบบนะเสียงเครื่องยนต์ไม่มียอมรับแต่ว่าโอ้พระเจ้าช่วยมันแรงจริง ๆ เสียงอื่นก็มีนะโอ้โหใครเขาจะมาให้ชื่อ AMG มาเสียชื่อง่ายๆนะโอเคนะโอเคก็เป็นการลองรถต่างสไตล์ AMG ในสถานีสถานี Drag นะครับผม โอเคฮะ พร้อมแล้วนะฮะอัตกล้องพร้อมนะครับ โอ้ยออกตัวช้าไปหน่อยไอ้เซเว่นโอ้โห ไม่ไหวนะฮะเอาไปไปเลยอ่ะรถเปิดประทุน มันอยู่แล้วอาเบรก โอ้นี่เป็น เอส แอล เปิดประทุนนะฮะ อยากจะบอกว่าแหมอาจจะเหมือนพูดเข้าข้างตัวเองไปหน่อยนะเหมือนความเร็วไม่สำคัญนะฮะ เน้นการโต้ลมเนี่ยนะผม แต่ว่าจะบอกว่ารถเปิดประทุนที่ดีเนี่ย ลมเขาจะไม่มาตีเรามากเกินไปนะไปเปิดกระจกเนี่ยลมมันจะข้ามเราไป ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ครบถ้วนของการเป็นรถสปอร์ตเปิดประทุนนะครับ เอส แอล นะชื่อนี้อยู่มานานและยังอยู่นะใครอยากสัมผัสความแรงหรูแบบนี้จัดไป เอส แอล ชื่อนี้รับประกันได้นะ ไม่ต้องรหัส AMG ก็เหลือเฟือนะ โอ้โห ข้างๆกันโอ้โหข้างๆก็รุ่นเดียวกันนะไม่แพ้นะเอาจะดูข้างๆเพลินนะเบรกให้พลาดก่อนโอ้โหตายละตายละคันเบอร์เลอร์อย่างนี้เอ้ย โอ้ ได้อยู่นะฮะ โอ้โห วี แปด นะตัวถังใหญ่ๆนะทำไมมันไปริ้วๆเลยเนี่ย ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีของ Brake and Avoiding นะครับเราอยู่ที่สารพัด จี แอล ทั้งหลายนะครับ จี แอล อี จี แอล ซี จี แอล เอส ก็มาครับเพื่อมาทดสอบว่าการเบรกในทางตรงเนี่ยการเบรกทำงานของ เอ บี เอส จะเป็นยังไงรวมถึงการเบรกแล้วมีการหักหลบด้วยเนี่ยตัวถังใหญ่ๆแบบนี้นี่เขาจะพารถสามารถหลบสิ่งกีดขวางได้หรือไม่แม้เหมือนจะเป็นสิ่งง่ายๆแต่ผมว่าเป็นความท้าทายไม่เบาตามรหัส จี แอล ว่าตัวถังนี้ขนาดใหญ่ๆทั้งนั้นนะฮะก็มาลองดูนะว่าเราจะหลบได้ทันหรือไม่หรือว่าเบรกได้ทันหนักแน่นแค่ไหนมาลองกันเลยครับสำหรับ Brake and Avoiding ครับ
ความเร็วที่เราเซตเอาไว้ครับไปครับโอ้โหนี่
นะครับสำหรับการขับแบบ full track แน่นอนว่าตามชื่อนะฮะก็คือการขับแบบเต็มสนามช้างเลยฮะด้วยรถแต่ละรุ่นของค่าย Mercedes นะครับผมเนี่ย Mercedes นี้ก็เป็น อี คิว นะครับ Mercedes-Benz เอ คิว มาก็เนี่ย ใช้ความเร็วค่อนข้างสูงเลยนะฮะเขาจะขับด้วยความปลอดภัยแต่ว่าก็ได้เรื่อง speed แล้วก็ต้องใช้ทักษะที่เราขับกันไปแล้วสี่ station อย่างที่เห็นนะครับกลุ่มเห็นนี่ก็กลุ่ม AMG นะครับเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเร้าใจเลยทีเดียวเสียงเครื่องยนต์ของเขานี่แหมรับประกันได้นะครับเป็นการบ่งบอกว่าเนี่ยสมรรถนะของเขาอยากจะสัมผัสเต็มที่ต้องมาสนามช้างแบบเป็น เอฟ ไอ เอ เกรดหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าสามารถจัดได้แม้กระทั่งฟอร์มูล่าวันนะครับผมว่าเขามีการแข่งขันเดือนหน้าก็เป็น MotoGP หรือว่าก็จะบอกว่าเนี่ยเป็นสนามแข่งที่มีมาตรฐานเนี่ยสามารถปลดปล่อยสมรรถนะหลายสไตล์ของค่าย Mercedes-Benz นะครับจะเป็นรุ่นไฟฟ้าค่ายตัวแรงหรือว่าเป็นตัวธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะครับการบ่งบอกว่าในเรื่องของการขับขี่แล้วเนี่ยค่าย Mercedes-Benz เขาไม่แพ้ใครจริงนี่ก็เป็นการขับแบบ Full Track ให้เห็นสมรรถนะเต็มที่ของรถยนต์แต่ละคันครับ
แล้วคลายพวงมาลัยออกมาชิดด้านซ้ายของสนามด้วยนั่นแหละครับดีครับ อ่าอย่าพยายามขืนพวงมาลัยเลี้ยวไว้นะครับเพราะถ้าขืนไว้เราจะเร่งไม่ได้
เบรกไม่ค่อยจิกจริงด้วย
ด้านหน้าครับ สี่ครับ มาเลยชิดขวา
น้ำหนักมันเยอะ
พยายามเลี้ยวให้เป็นโค้งเดียวนะครับห้าต่อตามองไกลไว้ครับ แล้วก็โค้งหกคลายคันเร่งออกนิดนึงนะครับ เพื่อให้รถเนี่ยมันสามารถที่จะตั้งลำเพื่อเลี้ยวโค้งเจ็ดได้ ช่วงโค้งเอ่อห้าหกเจ็ดเนี่ยครับ เราใช้คันเร่งในการ control อย่างเดียวเลยเราจะไม่แตะเบรกนะครับลองดูพวงมาลัยถ้าเราเลี้ยวแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมรถมัน เลี้ยวไม่คมเราลองคลายคันเร่งนิดหนึ่งโค้งเก้าครับตรงนี้ใจเย็นครับเบรกเข้าไปชิดขวาให้ได้ก่อนเลยอันดับแรก apex ตัวสุดท้ายครับ แล้วตามองไปที่โค้งสิบเพื่อที่จะเร่งต่อมา โค้งสิบสองเราเลี้ยวตัดมาเหยียบ apex ด้านขวามือได้นะ โอเคเบรกตามมาเลยครับด้านหลังสุดจะต้องเร่งเยอะหน่อยนะครับ
ไม่เห็นเร่งเลยครับ
โอเคแล้วที่เรารถมันได้
ครับตอนนี้เรา มาอยู่ที่ ซี สามห้าศูนย์ อี นะฮะ แม้เป็นสนามแข่งรถระดับโลก แต่ว่าแหมระดับโลกมากกว่านะฮะ รอเรือไปหน่อยขออภัยนะ แต่บอกว่า รถยนต์บ้านๆเนี่ยมันจะไปได้หรือเปล่าเนี่ยเอารถแบบธรรมดาอย่างเงี้ยมาขับนี่มันจะเหมาะเลยอ่ะมาดูกันเลยนะฮะ ขับล้อหลังด้วยนะฮะยางกรีดร้องเล็กน้อยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นรถเอ่อขับสบายๆแบบนี้แล้วก็ขับขึ้นล้อหลังเนี่ยเราก็ต้องเดินคันเร่งเนียนๆนะฮะที่อาจารย์อ่านเขาบอกนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้เป็นตัวแรงนะฮะยางหนึบๆหรือว่าขับสี่อะไรก็ไม่ใช่หรอกว่ามันไปได้นะฮะทุกคนคิดว่าเอ๊ะรถแบบนี้นี่เอามาขับในสนามแข่งนี่คงย้วยกันน่าดูมันก็ไม่ย้วยนะ ถ้าขับดีๆนี่เราต้องปรับการขับให้เหมาะสมกับ character ของรถแต่ละคันนะครับผมเนี่ยเบรกลึกนิดนึงนะฮะ เนี่ย ความรู้สึกก็จะแตกต่างจากตัวแรงๆหน่อยนะฮะตรงแรงเขาจะมีความจิกความแรงต่างๆนะคันนี้เขาจะไปนุ่มๆแบบต้องใช้ความเนียนที่ว่านะนี่โค้งสี่ที่หลายคนชอบกันนะครับผมผมลองไหลสักร้อยยี่สิบอ่ะ โอ้โหร้อยยี่สิบ สบายๆนะผมว่าถ้าไปกันเดี่ยวๆนี่ร้อยสามสิบก็ไม่ยากเลยนะฮะไปแบบนุ่มๆอย่างนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ดีมากนะฮะของค่าย Mercedes-Benz นะฮะ ใครว่าเขาเป็นรถผู้ดีไป ย้วยๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ฮะเดี๋ยวนี้เขาก็ตอบสนองได้หลากหลายดีมากนะฮะแบบ ขับสบายดีจริงๆนะฮะ รวมถึงตัวที่เขาเป็นเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid แบบเนี้ยการส่งกำลังไหลลื่นดีมากนะฮะไม่สะดุดอะไรเลยนะครับผมก็เป็นการขับแบบ Full Track นะฮะได้สัมผัส ทุกรุ่นทุกสไตล์ของ Mercedes-Benz ก็ว่าได้นะฮะอาจจะบอกว่า ดี เอ็น เอ เดียวกันฮะไว้ใจได้ขับสนุกขับสบายนะฮะนี่แหละฮะ Mercedes-Benz ครับผมที่สนามช้างแห่งนี้ครับ อ่าโอเคนะฮะขออนุญาตถอดหมวกก่อนนะฮะก็เราเพิ่งเสร็จสิ้นกิจกรรม Full Track ไปหมาดๆนี่เองนะผมเรียกว่าเร้าใจดีจริงๆนะฮะรถทุกคันแทบทุกประเภทของค่าย Mercedes-Benz แล้วก็ Mercedes AMG จาก อี คิว ตัวแรงของเขาหรือว่าตัวบ้านๆเขาก็ไปได้ดีตัว เอส ยู วี เขาก็ไปได้ดีนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่หาประสบการณ์ได้ ยากมากๆนะครับผมและนี่ผมบังเอิญเดินมาอยู่ข้างๆรถคันพิเศษคันหนึ่งอยู่นะฮะเขาเอามาโชว์ในงานนี้เป็นครั้งแรกนะบางคนจะเห็นว่าอ๋อนี่คือ G Class ใช่ไหมถูกต้องส่วนหนึ่งว่าเป็น G Class แต่ว่าเป็น G AMG หกสิบสาม นะและก็ไม่ใช่ G AMG หกสิบสาม ธรรมดานะนี่เป็นรุ่น โฟร์ บาย โฟร์ Square นะผม โฟร์ บาย โฟร์ Square เนี่ยก็คือ โฟร์ บาย โฟร์ ยกกำลังสองนั่นเองเพราะฉะนั้นอย่างที่เห็นนะครับว่าหน้าตาเขาโอ้โหแบบ ไม่ธรรมดานะเป็น G Class ที่เรียกว่าเสริมความบึกบึนมารอบคันเนี่ยสัญลักษณ์ AMG โลโก้อะไรต่างๆตัวถังนี่สูงมากนะครับผมว่าน่าจะสูงกว่าสองเมตรเลยด้วยซ้ำนะฮะใครขับไปในที่แคบนี่อาจจะไม่ไหวนะฮะโหเป็นอะไรที่ผมไม่นึกว่าจะได้เห็นคันจริงนะผมเคยเห็นในเรียกว่าบทความของต่างประเทศมาแล้วเอ๊ะสักวันจะได้เห็นคันจริงไหม เขาเอามาให้เห็นคันจริงในวันนี้ผมตื่นเต้นมากไม่แพ้การขับจริงในสนามช้างวันนี้นะฮะก็จะบอกว่า จี หกสิบสาม เนี่ย โฟร์ บาย โฟร์ Square เนี่ยยกกำลังสองเนี่ยราคาอยู่ที่ สามสิบ กว่าล้านบาทอู้ สามสิบ กว่าล้านบาทนี่ซุปเปอร์คาร์ยังอายเลยนะเพราะนี่คือผมอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่ตัวลุยตัวแรงธรรมดาเนี่ยเป็นแบบตัวพิเศษคอลเลกชันพิเศษนะเพราะฉะนั้นใครชอบสไตล์ลุยแบบที่แบบไม่อยากจะเหมือนใครและงบประมาณถึงนะคันนี้นะฮะเมื่อมาโชว์แบบนี้แล้วมีราคาให้เห็นก็แสดงให้เห็นว่า คุณสามารถซื้อเป็นเจ้าของได้นะครับผมถ้างบประมาณมากพอนะครับเนี่ยดูรอบคันเล็กน้อยแล้วก็โอ้แบบ ผมขอดูสั้นๆหน่อยนะฮะเนี่ยเห็นมันมีความบึกบึนอะไรต่างๆล้อนี้ขนาดใหญ่มากนะฮะแล้วก็เนี่ยเขาเสริมมา AMG เครื่องยนต์นี่เป็น วี แปด ฮะเหมือนตัวเป็น AMG มาแต่ว่าตัวถังได้เห็นนะเสริมข้างบนข้างล่างมาให้นะฮะแล้วก็นี่เป็นชุดคาร์บอนไฟเบอร์นะผมโอ้โห อยากขับจริงเหมือนกันนะแต่ว่าเขามาโชว์เฉยๆเนาะสามสิบกว่าล้านอ่ะก็เป็นการแสดงเห็นว่านี่แหละฮะ Mercedes-Benz นะครับ Driving Event เนี่ยไม่ได้แค่ขับอย่างเดียวนะเขามีคันพิเศษมาให้ดูด้วยเป็นกิจกรรมที่ได้ความหลากหลายแล้วก็สนุกสนานและมีสิ่งอะไรต่างๆให้ดูมากมายจริงๆนะครับผมเป็นกิจกรรมปีละครั้งที่ผมอยากจะให้ลูกค้า Mercedes-Benz เนี่ยไม่พลาดจริงๆนะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมที่เรามาเข้าร่วมในครั้งนี้นะครับผมผ่าน Autoinfo Online ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยผู้ท่านจะไม่พลาดเนื้อหาสาระและคลิปที่สนุกสนานจากทางเรานะครับนี่ผมพร้อมนี่แหละฮะ โฟร์ บาย โฟร์ Square ยกกำลังสองแบบนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับผม